ปวดคอบ่าไหล่เราหาทางออกได้ไม่ได้ยากเลยค่ะ เพียงแต่คุณรู้จุดว่า ต้นคอคุณมันเสื่อมหรือเปล่า ต้นคอคนเราเนี่ยมีกระดูกทั้งหมด 7 ชิ้น กระดูก 7 ชิ้นนี้เราจะสำรวจได้ยังไงว่ากระดูกชิ้นไหนเสื่อมทรุดหรือมีปัญหาส่งผลต่อร่างกายเรา เช็คได้ไม่ยาก 1. เราเดินตรงไหม หรือว่าเราเดินคอเอียงไหม หรือว่าเกี่ยวข้องกับสายตา คนที่มีปัญหากระดูกต้นคอผิดปกติ คุณต้องเช็คว่าตาคุณเอียง ตาคุณเหลตาคุณเข หรือว่าคุณสายตาสั้นหรือเปล่า ถ้าเราดูว่าตาเราปกติ คอเราจะต้องตั้งตรง และที่สำคัญที่สุด จะไม่มีอาการชาตามปลายมือปลายเท้า นิ้วโป้งก็จะไม่ชา นิ้วชี้ก็จะไม่ชา นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยไม่มีชา และมีการทรงพลังทั้งสองข้างเสมอกัน นี่คือต้นคอปกติ แต่ถ้าต้นคอคุณมันรู้สึกว่ามันปวด ปวดยังไม่พอยังร้าวไปที่แขน เราจะมีวิธีการตรวจยังไม่พอยังมีวิธีการกายภาพบำบัดท่าง่ายๆค่ะท่าที่หนึ่งเอาหลังชิดผนังแล้วยืดคอนะคะ ยืดอย่างนี้หนึ่งนี่ค่ะ ยืดอย่างนี้หนึ่งเก่งไว้ละหนึ่งสองสามสี่ห้าหดไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหดไป นี่คือท่าที่หนึ่งท่าที่สองนะคะ ตัวตรงเอียงไปเลยค่ะ เอียงไปเลยค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหลังชิดคอชิด เอียงอีกข้างค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าท่าสุดท้าย ก้มศีรษะลงให้มากที่สุดนี่ค่ะนี่ค่ะหนึ่งมือแนบนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าตัวจะสั่นเลยค่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้คือการตรวจคอบ่าไหล่และการออกกำลังกายที่ดีที่สุดสำหรับคอบ่าไหล่ค่ะ